สวัสดีครับน้องๆ พี่กัสจาก At Education นะครับ วันนี้ที่พี่ถ่ายคลิปเนี่ยตอนนี้นะมันเป็นเดือนกรกฎาคม ซึ่งยังอยู่ในช่วง Covid อยู่นะครับ แล้วก็หลายๆประเทศก็ยังคงติด Covid กันอยู่รวมทั้งประเทศไทยเองด้วย แต่ว่ามันก็มีน้องน้องหลาย ๆ คนที่ว่าพอเห็นว่าสถานการณ์ Covid มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยน้องก็เริ่มถามเข้ามาว่าผมสนใจที่จะไปเรียนที่ต่างประเทศว่าจะเป็นภาษาหรือปริญญาก็แล้วแต่เถอะแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเตรียมตัวยังไง ก็เข้าใจได้เนาะเพราะว่าพี่เองก็ให้คำปรึกษาค่อนข้างลำบากเหมือนกันเพราะหลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขาก็ยังไม่ประกาศออกมาว่าจะอนุญาตให้คนเข้าได้เมื่อไหร่ ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้พี่ก็เลยมาทำคลิปอันเนี้ยมาเพื่อ เรียกว่าเป็นแนวทางหนึ่งละกันให้น้องลองพิจารณาดูนะครับ สิ่งที่พี่อยากจะพูดก่อนเนี่ยคือว่าเนื่องจากว่าการทำเรื่องไปเรียนให้น้อง ในต่างประเทศเนี่ยเนาะมันไม่ใช่ process ที่มันสั้นๆนะครับมันเป็น process ที่ค่อนข้างยาว อย่างแรกเนี่ยเราต้องสมัครเรียนหลังจากเลือกที่เรียนแล้วนะน้องก็ต้องสมัครเรียนใช่ไหมครับสมัครเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะได้ offer มาพอได้ offer มาเนี่ยน้องก็ต้องจ่ายตังค์พอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บน้องถึงจะยื่นวีซ่าแล้วก็พอวีซ่าออกน้องถึงจะบินไปโอเคไหมอ่ะประเด็นเนี่ยอยู่ตรงนี้ครับว่าช่วงเนี้ย สถานทูตหลาย ๆ ที่เขาอาจจะไม่ทำงานประเทศก็ยังไม่ให้บินเข้าก็จริงแต่โรงเรียนเนี่ยรับแอปพลิเคชันอยู่ครับ ยังรับแอปพลิเคชันอยู่เพราะฉะนั้นน้องที่มี plan ที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะว่าอยากจะไปเรียนที่ต่างประเทศแน่ๆอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากเลยที่น้องสามารถจะทำการสมัครเรียนได้ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้นสาเหตุเพราะว่าอย่างแรกในการสมัครเรียนมันไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายอะไรน้องแค่ส่งเอกสารน้องแค่เลือกที่เรียนให้ได้แล้วก็ส่งเอกสารนะครับข้อดีของการทำสมัครตอนนี้คืออะไรก็คือช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนเนี่ยเขาอยากจะได้เด็กมากๆเลยหรือเขาอยากจะรู้ว่าปีหน้าเนี่ยมันจะมีเด็กมาเรียนกับฉันมากน้อยสักแค่ไหนเพราะเขาขาดนักเรียนใหม่ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งอะครับช่วง Covid อะเนาะเพราะฉะนั้นหลายๆโรงเรียนเขาก็ทำโปรโมชั่นที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจยกตัวอย่างเช่น Impact อย่างเงี้ยอะ Impact เนี่ยไม่ค่อยทำโปรเท่าไหร่เพราะเขาโรงเรียนเขามีชื่อเสียงโรงเรียนเขามีคุณภาพค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเขาก็ยังคงต้องทำโปรเพราะเขาอยากจะได้เด็ก Discover ทำโปรแรงมากจาก 250 มั้งหรือประมาณ200 ต้นๆเองประมาณนี้ครับ ILSC ก็ทำโปรแรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าน้องมั่นใจว่าน้องเอ้ยกะว่ายังไงฉันไปเรียนแน่ๆอะไรประมาณนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับที่น้องสมัครเรียนเอาไว้ก่อน ทีนี้การที่น้องจะสมัครเรียนได้เนี่ยน้องก็ต้องรู้ก่อนว่าน้องจะไปเริ่มวันไหนคำถามคือจะรู้ได้ยังไงล่ะ อ่ะ พี่แนะนำว่าให้น้องเนี่ยสมัครตอนนี้ไปเริ่มเรียนตอนต้นปีเลยหรือหลังจากนั้นไปเลยเพราะว่าช่วงนั้นน่ะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงที่เขาอนุญาตให้เราบินเข้าไปได้แล้วนะครับอย่างน้องของพี่หลายๆคนเนี่ยที่คุยกันตั้งแต่ก่อน Covid ละแล้วก็พอมาถึง Covid ปุ๊บปรากฏว่าอึก ไปไหนไม่ได้เพราะว่าติด Covid น้องเหล่านี้เนี่ยก็เลื่อนวันเริ่มเรียนออกไปเป็นบางคนก็เลื่อนไปเป็นมีนาหรือว่าเมษาหรือว่าพฤษภาปีหน้าเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลาช่วงนี้เนี่ยไปจนถึงเวลาที่น้องจะบินเนี่ยนะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับน้องควรจะทำอะไรเนี่ยพี่มีข้อแนะนำอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยนะสำหรับน้องที่มีงานทำอยู่อย่าลาออกจากงานทำงานต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันจะมีผลต่อการขอวีซ่าของเรานะครับ ส่วนน้องที่เพิ่งเรียนจบพี่เจอเยอะมากเลยน้องที่จบมาเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้ก็ว่างๆอยู่ควรทำอะไร อย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง ถ้าน้องที่ยังไม่มีงานทำอาจจะหางานก็หางานไปที่น้องที่ยังหางานไม่ได้เข้าใจช่วงนี้จะหางานยากสักนิดนึง ก็พี่แนะนำว่า ให้หาคอร์สภาษาอังกฤษเรียนซะนะครับ การที่น้องเรียนคอร์สภาษาอังกฤษในประเทศไทยเนี่ยมันจะช่วยอย่างแรกเนี่ยก็คือแน่นอนช่วยพัฒนาภาษาอังกฤษของน้องเนาะมันอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับไปเรียนที่เมืองนอกก็จริง แต่มันต้องได้บ้างแหละ แล้วมันจะทำให้น้องเนี่ยพอบินไปที่นู่นแล้วเนี่ยน้องสามารถจะเขาเรียกว่าอะไรจะตั้งตัวได้เร็วขึ้นนะครับ น้องจะมีความกล้ามากขึ้นที่จะใช้ภาษาอังกฤษประมาณนี้ นอกจากนั้นแล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยคือเอกสารในการเรียนที่เมืองไทยของน้องอะนะที่พี่เรียนภาษามาเนี่ยมันเป็นการยืนยันเจตจำนงที่แบบพัฒนาภาษาอังกฤษของน้องกับสถานทูตด้วย ซึ่งอันนั้นนะทำให้โอกาสทางด้านวีซ่าของน้องมันสูงขึ้นนะครับสำหรับน้องที่ต้องการจะไปเรียนปริญญาที่ต่างประเทศ ก็คงไม่มีอะไรเนาะน้องคงทำอะไรมากไม่ได้จริงๆแล้ว นอกจากว่าก็เลือกที่เรียนพอได้แล้วสมัครแล้วก็อาจจะพยายามทำให้ผล IELTS หรือผลอะไรมันดีขึ้น เพื่อจะได้ประหยัดตังค์เวลาที่ไปที่นั่นอ้อมีอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าน้องอยากจะเรียนจริงๆคือว่างจัดอะไรประมาณนี้น้องอยากเรียนปริญญาพี่แนะนำว่าคอร์สภาษาอังกฤษที่น้องสมควรจะเรียนเนี่ยนอกจาก IELTS แล้วเนี่ยมันจะมีคอร์สที่เรียกว่า English for Academic Purpose มีหลาย ๆ สถาบันในประเทศไทยเปิดสอนอยู่อย่างเท่าที่พี่รู้เนี่ยที่จุฬาก็มีเปิดสอนเหมือนกันนะครับคอร์สเนี่ยมันจะคล้าย ๆ กับ Pre-sessional English ของอังกฤษ หรือคล้าย ๆ กับ EAP ของออสเตรเลียกับอเมริกาประมาณนี้ มันจะทำให้เวลาที่น้องไปเริ่มเรียนที่นั่นจริง ๆ เนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องที่3เนี่ยที่น้องสามารถจะทำได้เนี่ยเนาะก็คือการเตรียมเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับ พี่เชื่อว่าน้องหลาย ๆ คนเนี่ยจริงที่บ้านมีพอ support อยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเนี่ยพอพ่อแม่ไม่ได้เข้าใจว่าต้องเตรียม statement ยังไงสถานทูตถึงจะโอเค ก็เลยทำให้ตอนยื่นจริง ๆ เนี่ยแล้วแบบมีความลำบากเกี่ยวกับ statement นะครับ พี่พูดเร็ว ๆ แล้วกันจริง ๆ เรื่องนี้พี่มีพูดคลิปหนึ่งเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว เงิน statement ที่สถานทูตอยากเห็นไม่ว่าสถานทูตอันไหนก็ตามนะอเมริกาอังกฤษนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย ส่วนใหญ่เขาจะขอ statement ย้อนหลัง 6 เดือน และสิ่งที่เขาอยากเห็นเนี่ยไม่ใช่เงินหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา สิ่งที่เขาอยากเห็นคือเงินเย็นนะครับ คือเงินที่มันเย็นๆอยู่ในบัญชีอะเนาะแล้วแบบว่าเป็นระยะเวลา 6 เดือนเป็นอย่างน้อย สมมุตินะว่า พี่บอกน้องว่าน้องจะไปเรียนภาษา 6 เดือนที่ออสเตรเลียใช่ไหมน้องต้องใช้เงินเย็น 400,000 นะประมาณนี้ นั่นหมายความว่า 400,000 เนี่ยต้องมีมาก่อนหน้านั้นนะ6 เดือนแล้ว แล้วระหว่าง 6 เดือนเนี่ยนะ น้องเงินในบัญชีของพ่อแม่น้องเนี่ยสปอนเซอร์ของน้องเนี่ยไม่เคยต่ำไปกว่า 400,000 เลย อันเนี้ยเขาเรียกว่าเงินเย็นนะครับ ก็ช่วงเนี้ย กว่าน้องจะได้ยื่นจริงมันก็เกิน 6 เดือนอยู่แล้วล่ะ หรือว่าประมาณสัก 6 เดือนอย่างเงี้ยก็คุยกับพ่อแม่ตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้เตรียม statement ได้ตรงตามที่สถานทูตเขาต้องการ สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆ รักษาตัวให้ดีๆแล้วกันเนาะเรื่อง Covid แต่ว่าที่ประเทศไทยก็ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งการ์ดตกนะน้อง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ โอเคครับผมเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ